นี่เป็นการที่พรรครวมไทยสร้างชาติได้มีมติพรรคนะครับ เสนอพระราชบัญญัติฉบับแรกต่อสภาผู้แทนราษฎรในสมัยประชุมนี้นะครับ และตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมานี่ก็ถือว่าเป็นกฎหมายฉบับแรกที่เสนอโดยพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นเรื่องที่เราทราบติดตามข่าวคราวมาตลอดนะครับ ตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิดนี่เกิดวิกฤตภายในประเทศก็คือวิกฤตเกี่ยวกับเครดิตของประชาชนหนี้สินภาคประชาชนและหนี้สินภาคธุรกิจ ที่จริงเรามีปัญหากันมากครับในเรื่องเอ่อเกี่ยวกับหลักฐานของเอ่อข้อมูลเครดิตนะครับ ความเป็นมาของพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจข้อมูลเครดิต เป็นเรื่องของการเตรียมการเพื่อที่จะป้องกันระบบธนาคารเกิดความเสียหาย แต่ระยะเวลาที่ใช้มาในช่วงที่บ้านเมืองเป็นวิกฤต โดยเฉพาะวิกฤตสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานี่ คนที่เสียหายกลับเป็นประชาชน ซึ่งเป็นลูกหนี้ธนาคารทั้งหมด เพราะทางเดียวที่จะปลดไม่ให้ประชาชนเป็นหนี้และก็ต้องหนีจากระบบธนาคารไปสู่หนี้นอกเครดิต ซึ่งจะเป็นปัญหามากในอนาคต ก็คือการที่เราจะต้องมีการแก้ไข พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะครับ วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติได้มีมติยื่นเสนอกฎหมายแก้ไขพรบ ว่าด้วยการการประกอบธุรกิจข้อมูลเครดิต ทั้งหมดห้ามาตรานะครับ สาระสำคัญก็คือณวันนี้ครับใครที่เป็นหนี้กับธนาคารหรือระบบ ธนาคารทั้งหมดนะครับ แม้จะได้ชำระหนี้เสร็จสิ้นแล้ว แต่รายชื่อของตัวเองก็จะติดอยู่ในระบบเครดิตบูโรอีกสามปี ลูกหนี้รายใดนะครับที่ผ่อนชำระตามเงื่อนไขที่มีความตกลงกับธนาคารแล้วเครดิตบูโรก็ยังติดชื่อไว้อีกสามปี รวมไปถึงลูกหนี้ที่สู้คดีชนะในชั้นศาลและศาลพิพากษาว่าหนี้เกินกำหนดระยะเวลากำลังบังคับคดีแล้ว ลูกหนี้รายนั้นก็จะมีชื่อติดอยู่เครดิตบูโรต่อไปอีกสามปี การติดเครดิตบูโรทำให้ประชาชนเสียโอกาสครับเพราะจะถูกต่อรองจากธนาคารหนึ่งกู้ไม่ได้สองถ้ากู้ได้ก็จะต้องเสียดอกเบี้ยในอัตราที่สูงกว่าปกติ ประชาชนส่วนใหญ่และก็ธุรกิจบางส่วนที่ล้มละลายเกือบล้มละลายในช่วง โควิดก็ต้องหนีออกไปสู่หนี้นอกระบบ เพราะมีทางเดียวนะครับก็คือการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ การแก้ไขฉบับนี้ก็จะมีหลักการครับว่า ลูกหนี้รายใดที่ศาลมีคำพิพากษาว่า เป็นหนี้ที่ขาดอายุความแล้วจะต้องปลดล็อกออกจากบัญชีเครดิตบูโรทันที ลูกหนี้ที่มีการชำระหนี้เสร็จสิ้นแล้ว ไม่ต้องรอเวลาสามปี ข้อมูลเครดิตธุรกิจทางเครดิตจะต้องปลดออกทันที และลูกหนี้รายใดที่ตกลงกับเจ้าหนี้และเริ่มการผ่อนชำระหนี้แล้ว ไม่ต้องเกินหกเดือนครับ ก็สามารถที่จะปลดล็อกจากเครดิตได้ จะทำให้ลูกหนี้เหล่านั้นสามารถกลับเข้าสู่ระบบได้อีกครั้งหนึ่ง การแก้ไขพรบฉบับนี้ด้วยความตั้งใจครับว่า เราจะลดหนี้สินภาคครัวเรือน และหนี้สินภาคธุรกิจ ซึ่งกำลังระบาดลังระบาดและเป็นการที่จะชะลอการเติบโตทางธุรกิจในปีหน้า เพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้ก็จะเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ติดอยู่ในระบบ เครดิตบูโรทั้งหมดนะครับ และหวังว่าเราจะได้รับการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ภายในเร็ววันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ